สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทีมงาน POSPOS นะครับก็จะมาสาธิตนะครับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน POSPOS นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันขายหน้าร้านนะครับด้วยระบบ pos นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีการสาธิตการใช้งานบนระบบ Android นะครับอันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือ Android นะครับผมว่ามีการใช้งานในเบื้องต้นอย่างไรนะครับตอนนี้ผมเข้ามาที่แอปพลิเคชัน POSPOS แล้วนะครับกรณีที่ลูกค้ามีการมาซื้อสินค้าที่หน้าร้านนะครับผมก็ทำการ เริ่มต้นที่จะเลือกสินค้านะครับสมมติว่าลูกค้ามีการสั่งชาไทยนมสดนะครับแก้วไซส์ L นะครับมีการ add topping ได้นะครับระบบนี้สามารถรองรับระบบท็อปปิ้งนะครับสมมติว่าลูกค้าขอขอเพิ่มไข่มุกนะครับขอเพิ่มบุก brown sugar ด้วยนะครับผมก็ทำการตกลงนะครับแล้วเกิดมีการสั่งอย่างอื่นอีกสั่งชามะนาวนะครับอันนี้เป็นแก้วไซส์ M นะครับชามะนาวอยากใส่เยลลี่ผลไม้นะครับอันนี้ใส่จำนวนสองแก้วไปเลยนะครับกดตกลงนะครับก็ระบบก็จะแสดงยอดเงินรวมตรงนี้นะครับผมก็ทำการกดเพื่อที่จะชำระเงินนะครับก็กรณีนี้จะกดชำระเงินเลยก็ได้นะครับหรือจะใส่ส่วนลดท้ายบิลส่วนลดสินค้ารายชิ้นก็ทำได้นะครับเช่นผมบอกว่าผมลดให้ลูกค้าเออมีการลดยี่สิบบาทนะครับใส่ส่วนลดเป็นตรงนี้อ่ามันก็จะเหลือยอดยอดรวมเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับอ่ากดชำระเงิน นะครับซึ่งวิธีการชำระเงินเนี่ยก็รองรับการชำระเงินหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าเป็นการชำระด้วยเงินสดนะครับการชำระผ่านทางช่องทางการโอนผ่านธนาคารไม่ว่าเป็นการโอนผ่านเลขที่บัญชีนะครับหรือว่าการโอนผ่านระบบ คิว อาร์ พร้อมเพย์นะครับรวมไปจนถึงพวกการจ่ายเงินออนไลน์ต่างๆที่เป็นพวกระบบ PayPal การใช้ Rabbit Line Pay การใช้ AirPay อะไรพวกนี้นะครับผมรวมถึงการใช้บัตรเครดิตเอ่อบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับหรือว่าการขายด้วยระบบเงินเชื่อนะครับก็สามารถทำได้นะครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจ่ายเป็นเงินสดแล้วกันนะครับยอดสินค้ามันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่ากรณีลูกค้าชำระแบงค์ห้าร้อยมาอ่านะครับลูกค้าชำระด้วยแบงค์ห้าร้อยกดตกลง มันก็จะแสดงยอดเงินทอนให้ลูกค้าสามร้อยสามสิบบาท นะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองขายอีกสักสอง สองบิลนะครับอ่ารอบนี้เป็นอ่าชาแอปเปิลนะครับไซส์ M อ่าไม่มีการเพิ่มนะครับแก้วเดียวกดคิดเงินนะครับชำระเงินอ่าจ่ายเต็มจำนวนไปเลยตกลง นะครับอีกสักบิลหนึ่งนะครับรอบนี้เป็นเอาเป็นชาบลูเบอร์รี่นะครับไซส์ M นะครับสามแก้วรวดไปเลยนะครับ กดตกลงนะครับลูกค้าจ่ายแบงค์พันทอนทั้งหมดแปดร้อยแปดสิบสามบาทนะครับกรณีถ้าเกิดอยากจะเช็คยอดขายนะครับว่าตอนนี้เราขายไปทั้งหมดกี่บาทแล้วนะครับเราก็สามารถเช็คยอดขายได้เลยได้ทันทีเลยนะครับมาที่เมนูที่ชื่อว่า รายงานตรงนี้นะครับ มันก็จะมี แสดงยอดขายบอกนะครับว่าวันนี้เราขายได้ทั้งหมดเก้าร้อยสี่สิบบาทแล้วนะครับมีการแสดงผลเป็นกราฟนะครับการแสดงผลอันดับสินค้าขายดีนะครับวิธีการชำระเงินแบบต่างๆว่าลูกค้าจ่ายเงินแบบไหนมาบ้างนะครับหรือรวมจนถึงถ้าต้องการจะสรุปยอดขายอะไรเนี้ยกดปุ่มสรุปยอดขายของวันนี้นะครับผมก็กดตกลงได้เลยมันก็จะมีเด้งมาเลยว่าวันนี้ผมขายอะไรไปแล้วบ้างนะครับยอดเท่าไหร่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนเฉพาะของการขายสินค้าในฝั่งหน้าร้านเรียกว่าระบบขายสินค้าหน้าร้านนะครับ กรณีถ้าคุณลูกค้าต้องการใช้ส่วนหลังบ้านนะครับ ที่เป็นส่วนของการบริหารจัดการหลังร้าน ไม่ว่าเป็นการเพิ่มรายการสินค้านะครับ การลงรูปสินค้า การแก้ไขราคาขาย อันนี้นะครับแนะนำให้ต้องทำผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่ามันต้องเป็นการเข้าใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับผ่าน Google Chrome นะครับ ถ้าเกิดทำบนคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กมันจะสะดวกกว่าทำบนมือถือนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ การใช้งาน แอปพลิเคชัน POSPOS ขายหน้าร้านบนมือถือระบบ Android นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ